การทำความสะอาด Coin Meter ด้วย blower และ cotton bud Coin Meter เป็นส่วนสำคัญที่ใช้สำหรับการหยอดเหรียญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่งให้เครื่องซักผ้าและอบผ้าทำงานตามจำนวนเงินที่ลูกค้าหยอดเหรียญลงไป Coin Meter มักจะมีการสะสมของฝุ่นละอองซึ่งทำให้ Coin Meter ไม่รับเหรียญอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง cotton bud สอง blower วิธีการทำความสะอาด Coin Meter หนึ่ง เตรียม cotton bud ก้านยาวและ blower ให้พร้อม หากท่านใดที่ไม่มี blower นะครับก็สามารถใช้สเปรย์ลมทดแทนได้เช่นกันครับ สอง มองเข้าไปที่ช่องหยอดเหรียญว่ามีสิ่งติดค้างอยู่หรือไม่ในกรณีถ้ามีเหรียญติดค้างภายในช่องหยอดเหรียญของ Coin Meter ให้กดปุ่มดันเหรียญเพื่อให้ Coin Meter คืนเหรียญที่ติดค้างอยู่ในช่องคืนเหรียญ หากเหรียญยังไม่คืนออกมานำ cotton bud ค่อยๆแหย่เข้าไปที่ช่องรับเหรียญอย่างเบามือ สาม ขั้นตอนการทำความสะอาดได้ ทำการปิดเบรกเกอร์ ใช้ cotton bud สอดเข้าไปที่ช่องหยอดเหรียญอย่างระมัดระวัง สามถึงห้า วินาที หลังจากนั้นนำ blower มาเป่าเพื่อกำจัดฝุ่น สามถึงห้า วินาทีเช่นเดียวกันครับ สี่ ขั้นตอนการทำความสะอาดสำหรับท่านใดที่ถอด Coin Meter เป็น ใช้ cotton bud ยาวสอดเข้าไปในช่องหยอดเหรียญอย่างระมัดระวังเพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกและฝุ่นภายใน Coin Meter สี่ ใช้ blower ฉีดเข้าไปที่ช่อง Coin Meter อย่างระมัดระวังครั้งละ สามถึงห้า วิหรือใครมีสเปรย์ลมฉีดเข้าไปอย่างระมัดระวัง สามถึงห้า วินาทีเหมือนกัน แต่ท่านใดที่ใช้สเปรย์ลมทางเราไม่แนะนำให้เขย่าสเปรย์ลมก่อนฉีดเพราะอาจจะมีน้ำตกค้างอยู่อาจจะโดนแผงวงจรได้ครับขั้นตอนที่ห้าสับคัทเอาท์ขึ้นและตรวจสถานะว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ หากท่านใดที่มีปัญหาเพิ่มเติมสามารถแจ้งเข้าไปได้ที่รูปดังนี้เลยครับ เสร็จสิ้นกระบวนการทำความสะอาด Coin Meter เป็นยังไงบ้างครับการทำความสะอาด Coin Meter ไม่ยากเหมือนที่คิดใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ